สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ กับศึกไทยลีกสองนัดที่ ยี่สิบเก้า ของซีซั่นนะครับ พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ พบกับ กาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผู้บรรยายกับผมเกรียงไกรรัตนานะครับ มาดู สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับ ของโค้ช เอาครับเกมเริ่มครับ ผู้มาเยือนเคลียร์ก่อนนะครับในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนเจ้าบ้านบุกจากขวาไปซ้ายครับ มันให้มาทางด้านซ้ายครับอมรเทพเมืองดีแตะหลบ จะไปต้องคลองบอลใหม่ครับเอาละครับแต่สปีดนี้ไปแล้วอมรเทพ อมรเทพเลี้ยงจี้เข้ากับเขตโทษอมรเทพเมืองดีจัดเข้ามาที่ทางด้านของยิงสุภชัยภูทองโอ้โหเจ้าโบ๊ทครับ โอ้เกือบยิงสองเกมติดครับ โอ้ติดเซฟของชินพงศ์ครับ วางด้วยขวายิงครับโอ้โหชินพงศ์เซฟด้วยเท้าครับ วันนี้ให้มาสวยครับพี่ชะปุยอ่าครับชะปุยมาที่ทางด้านของเกียรติศักดิ์ออกซ้ายที่อมรเทพ อมรเทพ โยนเข้ามาลูกนี้โดนสุดท้ายชนคานครับโอ้โหเกือบไปครับเจ้าเจ้าบ้านเกือบได้ประตูขึ้นนำครับจากสุชานนท์ โอ้ดูภาพช้าของจังหวัดของเชียงใหม่เอฟซีครับ โอ้โหโยนมาลูกนี้ สกัดไม่ดีไปเข้าทางของสุชานนท์ครับ เลือกเล่นสั้นครับ อือลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ ตรงกลางครับสารัตโพสีสหรัฐ ออกสั้นๆที่สุชานนท์คือไม่เห็นนุกุลกิจอ้าวสารัตให้ไม่ดีครับเข้าทางเอเลียส เอเลียส ออกซ้ายครับ มาที่อนวัตอนวัตกดด้วยซ้ายลูกนี้ฟาหัดเซฟครับ จังหวะสองตามมารับไว้ได้ครับฟาหัดบีลังโหลดครับโอ้โหเป็น super save ของ ฟาหัดเลยครับอืมลูกนี้ให้ที่ตัวครับ ต้องตามมาตั้งใหม่ที่สารัต โยนเข้ามาลูกนี้โดนปรัชญามงทิ้งจะสวนครับดากอนปทุมวันแล้วลูกนี้ฟาครับนกุลกิจ เป็นใบเหลืองครับ เจ้าบอลจะโต้อยู่แล้วครับ นุกุลกิจเนี่ย เข้าถึงบอลเนี่ยช้ากว่ารัชชานะครับสุดท้าย โดนใบเหลืองไปครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับแหมตอนแรกจะปล่อยให้บอลออกข้างแต่น้ำหนักบอลมันลอยไปครับ อ่าก็จะไม่ทุ่มเร็วครับเชียงใหม่ตะวันจิ้มเข้ามาไม่แม่นโดนดักได้ครับอ้าวแล้วสุดท้ายยังเป็นของเชียงใหม่ครับตะวัน ปล่อยให้อดิศักดิ์เปิดตัดเข้ามาตรงนี้เซเดโอจูเนียร์โอ้โห ไม่ได้ยิงครับ เกี่ยวจังหวะแรกแล้วบอลไม่เชื่องเท้าครับ ชะปุยให้มาที่อดิศักดิ์คืนที่ชะปุยชะปุยเปิดโค้งๆเข้ามาลูกนี้เลยครับโดนเคลียร์ได้แล้วดิชนกยิงที่โดนมงทิ้งไปครับ โยนลูกนี้มาให้สุชานนท์ลูกนี้แตะหลบมาได้เอาสุชานนท์เอาครับสุชานนท์ ซ้ายมีเติมมาแล้วสุชานนท์ยังไม่ให้เคาะกลับมาลูกนี้โอ้โห มีตัวบล็อกบนเส้นครับเป็นวิชิตชัยครับ โอ้ตะวันยิงจ่อๆครับไม่เข้าครับ โอ้เหลือเชื่อครับ ทีมเยือนรอดไปได้ครับโอ้ยิงครับมีวิชิตชัยแต่ยืนขวางอยู่ครับ แต่มุมของเจ้าบ้านครับชะปุยโยนเข้ามาลูกนี้ได้โมงคามขานไปเยอะเลยครับเซโดจูเนียร์ อดิศักดิ์หนุนกลับไปใหม่ พิชนกวงมาที่เซลจูเนียร์อาร์เซลจูเนียร์บอลเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โหเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำครับ จากสเตโดจูเนียร์ครับ ประตูที่เชียงใหม่ เอฟ ซี รอคอยมาแล้วครับ ดูครับจังหวะนี้หนุนเข้ามาของอดิศักดิ์ครับแล้วพิชนกดาริสมงจังหวะเดียวให้มาเลยครับ และใจเย็นมากครับล็อกเข้าขวาแล้วยิงเสาแรกเลยครับโอ้โห ชินพงษ์รักศรีเนี่ยได้ทำใต้ได้เซฟด้วยสายตาครับ โอ้โหธนชัดโดนดึงหลอกมาแล้วหลบพิชิตชัยอีกคนหนึ่งครับก่อนจะยิงด้วยขวาเข้าไปครับ ดูครับ พิชนกเนี่ยมงให้เลยครับ จังหวะแรกมันบอลไม่เชื่องเท้าเนี่ยสร้างจังหวะยิงได้ครับแล้ว ยิงผ่านบล็อกเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ครับเชียงใหม่ขึ้นนำจากเซโรจูเนียร์ บอลทุ่มของกาญจนบุรี เอฟ ซี ทุ่มไกลเข้ามาตรงนี้เซโรจูเนียร์มงเคลียร์มา บอลยาวมาถึงธนชัด หนุนขึ้นมาใหม่ลูกนี้มาขวาแสงทองยิงลูกนี้โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ สารัตโพสีให้มาที่สเตโรจูเนียร์สเตโรจูเนียร์ลูกนี้ให้ตรงกลางมาลูกนี้ตะวันลูกนี้ถึงก่อนครับแล้วแตะหลบแล้วตะวันโคโซยิงลูกนี้โอ้โห พลาดโอกาสทองบวกสกอร์เพิ่มไปเฉยเลยครับตะวันโคสุโพ โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ ดูครับถึงบอลก่อนแล้วแตะหลบแล้วครับแต่จังหวะยิงเนี่ยแปรไม่ดีครับ โอ้บอลไม่ไซโป้งให้ครับ โอ้บอลชินพงษ์รับสภาพแล้วนะฮะวงออกขวามาเข้าทางจักรพันธ์ใหม่ จักรพันธ์เล็งแล้วโยนเข้ามาลูกนี้ได้โมงครับพิชนกดาริสใหม่ตรงกรอบครับโอ้โห คุณกิตวางยาวๆขึ้นมาลูกนี้เอาครับโมงไม่ดีครับเข้าทางเซลจูเนียร์สเตโอจูเนียร์ ครองบอลได้โยกหาช่องเปิดติดมือลูกนี้สินเป่าเป็นจุดโทษครับโอ้โห ดูครับ โอ้โยกแขนจริงๆแล้วฮะ โอ้อย่างนี้มันแฮนด์แล้วครับ คือยกอย่างนี้ไงก็แฮนด์นะครับเพราะว่ามันเป็นทิศทางที่ผู้สับฟุตบอลเนี่ยเข้าหาประตูด้วยนะครับ ครับจักรพันธ์พรใสแล้วก็ชินพงศ์จักรพันธ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ฝังครับ จากจักรพันธ์พรใสครับแล้ววิ่งมาขอบคุณเซโรจูเนียร์เลยครับจริงๆนะคนยิงจุดโทษ มือหนึ่งของเชียงใหม่คือเซเตโอจูเนียร์นะครับแต่ยกหน้าที่นี้ให้จักรพันธ์ครับดูครับ ยิงเนี่ยไปทางซ้ายมือของตัวเองครับแล้วก็ทางด้านของชินพงษ์เนี่ยไปคนละทางเลยครับ ถือว่าเป็นประตูที่ทำให้เกมน่าจะ complete แล้วครับสำหรับเจ้าบ้าน เอาครับเป็นทางด้านของปัญญวัฒน์เก็บได้ขวามีจักรพันธ์ทำทางแล้ว จักรพันธ์ข้างในมีตะวันรออยู่ ให้ตามช่องขึ้นมาครับเอาละครับที่ว่างมาที่ปัญญวัฒน์ปัญญวัฒน์ยกเข้ามาลูกนี้ตะวันโอ้โหจะกระโดดตีลังกายิงครับ จักรยานอากาศสุดท้าย กลายเป็นโดนจับยกเท้าสูงไปครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับเจ้าบ้านเอาชนะดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ไปสองต่อศูนย์ครับ